สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็สิได้ออกจากอัน อันนี้แล้วเด้อจ้านี่ร้านวัสดุก่อสร้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เออ ก่อนอื่นก็ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายที่เขามากดติดตามให้เด้อจ้าฝาก ช่องแหน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องเล็กๆแหน่เด้อจ้าของอันช่องคิมี Channel เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งละจ้าพี่น้อง ที่เป็นมื้อที่อากาศดีบักคักเลยมื้อนี้เทิงสวยงามบักคักบ่หนาวบ่ร้อน มีลมโกกนิดหน่อยนะจ้ามื้อนี้เนาะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะอยากให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศ อ่าของสวีเดนเนาะจ้าเนาะอากาศมื้อนี้ก็ดี พ่อใหญ่ก็สิพาไปอีกร้านหนึ่งจ้าไปเบิ่งประตู อีกร้านหนึ่ง ว่า ราคาสิประมาณเท่าใดเนาะจ้าเนาะ อยู่ร้านนี้สิอยู่ประมาณอัน เจ็ดพันบ้านเขาล่ะจ้าเจ็ดเจ็ดพันบ้านเขาก็สิเท่ากับ หลักสองหมื่นอัพพู้นล่ะจ้าบ้านเราเนาะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็สิประมาณสองหมื่นกว่าบาทเนาะจ้าเนาะประตู เก็บของซื่อๆพ่อใหญ่ว่านะ พ่อใหญ่เลาอยากได้ราคาประมาณสี่พันบ้านเขาก็สิเป็นเงิน ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะจ้าอืม ก็เลยสิพาอั่นเมียไปเบิ่ง ว่า ร้านวัสดุก่อสร้างอีกร้านหนึ่งสิราคาสิประมาณเท่าใดเนาะจ้า คันแม่นคันแม่นร้านร้านนั้นที่สิไปอยู่เดี๋ยวนี้คันมีพ่อใหญ่ก็สิเอาเลยจ้า สิบ่ออเดอร์แต่ว่าร้านนั้นต้องออเดอร์ประมาณอาทิตย์หนึ่งจั่งสิได้ของเนาะจ้าเนาะ เบิ่งพี่น้องแล้วเบิ่งบ้านเขา บรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้บรรยากาศสวยงามบักคักเลยเด้อ ส่วนมากประเทศสวีเดนนี่เขาสิมีฟาร์มหลายเด้อจ้านี่ สิมีฟาร์มงัวนมงัวเนื้อ ฟาร์มข้าว มาเลย์ ข้าวฟ่างก็มีเดะพี่น้อง มันสำปะหลังบ้านเขาก็ใบบ่คือเราเดะ แตกต่างกันบักคักเลยจ้า เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้สงสัยฝนก็สิบ่ตกดอกเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เออบ่ตกแล้วก็บ่หนาว อากาศแต่ละมื้อนี่สิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อก็สิมีลมบักแรงเลยบางมื้อก็สิฝนตกโปรยโปรยฝนแรง บางมื้อก็สิมีแดด แต่ละมื้อสิบ่คือกัน บ่คือประเทศไทยเราเดะ ประเทศไทยนี่คันว่าตื่นเช้ามาแดดก็คือแดดเลย แต่ว่าอันนี้นี่ ตอนนี้แดดงามอยู่ ตกแลงมาเหี้ยมลงแล้วพี่น้อง <laughs> อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าฝากช่องแหน่เด้อจ้าเด้อผู้ใดเข้ามาก็ขอ จากผู้ละไลก์ผู้ละแชร์ผู้ละกดติดตามจากหนึ่งเสียงแหน่เด้อจ้าพี่น้อง คันบ่มีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้เนาะจ้าเนาะกิมมี่ Channel ก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปหน้าให้พี่น้องเบิ่งว่าประตูสิเป็นจั่งใด <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีจ้า